สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียว ที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึก ทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ ทุ่มถึง ห้า ทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ ช่วงแรกของรายการนะครับ เราก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ นะครับ นี่คือหนังโฆษณาชุดใหม่ล่าสุดนะครับของ Honda ที่ญี่ปุ่น ซึ่งได้มีการเผยแพร่ออกมานะครับในช่วงงานโตเกียวมอเตอร์โชว์แสดงให้เห็นถึงนะครับรูปแบบดีไซน์ของตัวรถที่มีความคมเข้มเร้าใจในแบบ Aggressive ตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับให้ความดุดันคมเข้ม และมีน้ำหนักเบาในสไตล์ของ Super Sport Concept ครับ จุดเด่นของ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ในครั้งนี้ก็คือเรื่องของชุดไฟหน้าไฟหรี่ รวมถึงไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down รวมถึงสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมอลลอย พร้อมด้วยเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงนะครับขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับโดยมีวัดรอบที่สูงถึงกว่า หมื่นสี่พัน รอบ เมื่อเปรียบเทียบกับ Ninja สามร้อย ที่มีรอบสูงสุดอยู่ที่ หมื่นสามพัน รอบต่อนาที รวมถึง YZF อาร์ สาม ที่มีรอบสูงสุดอยู่ที่ หมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่านะครับรอบสูงสุดของ CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ในครั้งนี้ทำได้สูงกว่าถึง หมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีครับ เพราะฉะนั้นนะครับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้จะมากกว่า YZF อาร์ สาม และ Ninja สามร้อย อย่างแน่นอน ความแตกต่างของหนังโฆษณาชุดนี้เมื่อเปรียบเทียบกับ อาร์ ยี่สิบห้า ของ Yamaha แล้วจะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ Honda ใช้ผู้หญิงนะครับมาขับขี่รุ่นนี้โดยใช้คอนเซปต์ว่ารถซุปเปอร์สปอร์ตน้ำหนักเบา ขณะที่ Yamaha ใช้รถซี่นะครับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ YZF อาร์ ยี่สิบห้า อย่างชัดเจน โดย Honda นะครับอิงคอนเซปต์ที่ว่าซุปเปอร์สปอร์ตน้ำหนักเบานั้นสามารถขับขี่ได้ทุกคนนะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิง นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่คนไทยกำลังเฝ้ารอคอยอย่างมากมายในขณะนี้ ซึ่งคาดว่านะครับเมืองไทยนั้นจะได้ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ซีซี โดยมีข้อถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในขณะนี้ครับว่าราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในตลาดของเมืองไทย ประมาณการคร่าวๆนะครับว่าราคาของ CBR สามร้อย หรือว่า CBR สามร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ในเมืองไทยนั้น น่าจะอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทถึง สองแสน บาทครับ ราคาไม่ถูกกว่า YZF อาร์ สาม อย่างแน่นอน ท่านใดที่คาดหวังราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนั้น บอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ครับ ส่วนท่านใดที่คิดว่าราคาจะพุ่งเกินไปกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทนั้น เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ราคาสูงสุดที่เป็นไปได้ก็คือไม่เกินไปกว่า ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน